สวัสดีครับ มาพ้อกันนี่แหละครับมื้อนี้ เทพื้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวปั่นปูนครับ โดยช่างใหญ่ครับ ช่างอ้อย กับช่างปู่สิทธิ์ ครับ โฟร์แมนนั่งคุมงานคือเก่าครับ ถือไม้กวาด นั่งไปนำ หลับไปนำ ปั่นเข้า ปั่นเข้า เอาไว้ ครับ เป็นไงคุณ เอาน้ำตรงนั้นก็ได้
ไม่ได้นะของคุณ
อ๋อ ถ่ายคลิปอยู่ ครับ โฟร์แมนบ่ใส่รองเท้าได้ป่ะเนี่ย
โอ้ย เอารองเท้ากูไปใส่
รองเท้าเพิ่นหายครับ บ่ฮ้อนตีนติยายหน่อย พนักงานกวาดนะครับ โฟร์แมน โอ้ย บ้านเราผู้ถ่ายคลิปให้บาดนี้ <laughs> หนู มาแล้วครับ พนักงานถ่ายคลิป พี่เมีย ขอโฮมก่อนครับแป๊บหนึ่ง ฮ้อน แดดคัก ครับ เทพื้นแล้วก็สิก่อเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เฮ็ดหยังบัดนี่ โอ้ ครับ โฟร์แมน โฟร์แมนที่ปั่นโซ่นะครับ ครับ มึงครับ ย่าหน่อยครับผม โฟร์แมนครับผม ย่าหน่อยนะครับผม ปั่นโซ่ ปั่นโซ่ ผลโฟร์แมน ก้มน้อยระวังวิ่งเด้อ อ้วนอ้วนมาถ่ายคลิปมาหน่อยเร็ว ฮะ หมุนหมุนครับผม ส่วนตัวขาวพุ่น บ่ทันแล้วครับ แล่นมาก่อนล่ะ หามันเนี่ย ลอย โอ้ย ขนาดมีคนเฝ้าอยู่ พุ่นครับ มึงยังไงจะไปใส่รองเท้าให้ อันนี้รองเท้า รองเท้าอยู่ข้างหลังเด้อ โอ้ ฮ้อนตีนได้ โอ้ย โอ้ย ครับผม ได้อยู่ ทาง นะครับ ลงมือเองเลยครับ ยายหน่อยครับ ย่าหน่อย ปั่นเอง อ้อ <laughs> ประเดี๋ยวกับเมื่อ อ้วน อ้วน แล้วเราอ้วน โอเคครับ เดี๋ยวคอยชมคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอลาก่อน บ๊ายบาย อ้วน บ๊ายบายนะอ้วน บ๊ายบาย